ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เนื่องด้วยมีคนมาคอมเมนต์ถามผมนะว่า Triumph ดูวัดรอบยังไง เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูครับผมได้ Triumph Scrambler มาเดี๋ยวจะพาไปสอนวิธีดูวัดรอบ Triumph Triumph ทุกรุ่นที่มีไมล์ลูกเดียวนะครับเขาจะมีวัดรอบซ่อนอยู่ในเรือนไมล์ของเขาเนาะมาพามาดู ตรงนี้ต้องกดหาที่ตัวนี้นะครับ กดที่ปุ่มตัว i นี่นะ มันจะเป็นการเลื่อนหาเมนูที่หน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะครับของ Triumph นะ ทุกรุ่นที่มีไมล์ลูกเดียวครับมีวัดรอบซ่อนอยู่ แต่ต้องสตาร์ทเครื่องนะครับ อยากดูวัดรอบ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เปิดกุญแจครับ อ่า แล้วก็สตาร์ทเครื่องเลย เปลี่ยนแม็ก เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเรามากดตรงที่ปุ่มตัว i ตัวนี้ครับ กดเพื่อหาเมนูวัดรอบนะ วัดรอบเขาจะเขียนว่า อาร์ พี เอ็ม นะครับ อยู่ที่หน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะ กดไล่หาไปครับเขาจะมีระยะทางรวมทริปหนึ่งทริปสองระยะน้ำมัน ที่เหลือครับ เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆ จนเจอเนี่ยครับ อาร์ พี เอ็ม นี่คือวัดรอบของ Triumph ทุกรุ่นที่มีไมล์ลูกเดียวนะครับ เขาจะมีวัดรอบซ่อนอยู่ในเรือนไมล์ดิจิตอลตรงนี้นะครับ ดูตรง อาร์ พี เอ็ม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเพิ่มให้ดู นะครับ อ่า นี่คือวัดรอบของ Triumph ที่มีไมล์ลูกเดียวนะ มีคนคอมเมนต์ถามมา ผมเลยพามาดู ทุกรุ่นที่มีไมล์ลูกเดียวกดดูตรงหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้ครับ กดที่ปุ่มตัว i ตัวนี้ตัวเดียวเลย ตัวนี้ตัวเดียวเลย ง่ายๆครับ กดหาดูครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ